เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันกับการจัดอันดับของ Ranking Gaming นะครับ
Charon's undead legion, the Abyss Watchers.
ซึ่ง โอเค นึกว่าเสียงใคร <laughs> โอเคครับ ก็มาอยู่กันกับในเกม Dark Souls 3 นะครับ ที่เป็นเกมสุดหิน ที่สุดนะฮะ หนึ่งในเกมสุดหินที่สุด เกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ
And the reclusive lord of the profaned capital,
อันนี้จะเป็นฉาก intro ครับ นี่ ยอมเลยใจแอน สุดยอดอลังการแห่ง
Yhorm the Giant.
การเปิดตัวฮะ ตัวของเขาเนี่ยจะมีเปลวไฟอยู่รอบๆตัวนะ นี่ ยกแขนขึ้นมาข้างนึง โอเค มากันที่อันดับที่ 23 กันนะครับผม อันดับที่ 23 ก็จะเป็นของ Ancient Wyvern นะ Ancient One ทำการวิ่งไปข้างหน้า มีมังกรปรากฏอยู่ เรียกว่า Wyvern แล้วกันเนาะ กิ้งหลบ จำเป็นต้องกิ้งหลบห่างไหม ก็บอกว่าบางทีก็มีสิทธิ์ที่จะโดนมันตวัดใส่ได้ Ancient One หลบแต่ไม่พ้น โลกมันบังอีกทางจริงๆ จังหวะนี้ Ancient One โดนจ้วงไป 2-3 ที วิ่งตรงไปขึ้นบันไดครับ ดื่มเลือดก่อนทีนึงแต่โดนไฟยิงใส่หลัง วิ่งขึ้นบันไดต่อไป ยังไม่ลดละ <laughs> วิ่งไปครับ จะฟาดไอตัวนั้น จะแทงแต่ไม่โดน วิ่งหลบลูกไฟครั้งหนึ่ง ตัวนั้นโยนโซ่วุบวิ่งหลบ จังหวะนี้ ตามหลังแต่ วิ่งให้ไวที่สุดครับ ฟันแต่ ก็ปีนขึ้นไปครับ โอเค ถึงบริเวณส่วนหัวของมันทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นแล้วนะ ช่วงที่ยากที่สุดก็เป็นช่วงขึ้นแค่นั้นเองตัวนี้ เก็บโซที่ กระโดดบืดไป <laughs> ตัวนี้จะกระโดดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เพราะมันจะพ่นไฟขึ้นมา จังหวะที่พ่นไฟนี่คือถ้ากระโดดลงไปก็ ม่องเท่งเลย ฟาดเข้าไป 8,000 กว่า ล้ม ถ้าสู้กับมันด้านล่างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเนาะ โอเค จบไปแล้วตัวแรกมากันที่ตัวที่2ครับ อันดับที่ 22อันนี้ท่าทางจะมีค่าขโมยไปได้หรือเปล่า อุ๊ย มีควันอะไรออกมาไม่รู้อะจังหวะนี้ ควันเริ่มลามไปทุกที่ของบริเวณห้องห้องนี้แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปครับ Ancient One โดนทุบไปหนึ่งทีจังหวะนี้ ฟาดคืนแต่เหมือนจะโดนแค่มือ เป้าหมายจริงๆคือต้องฟาดกำไลทั้ง3ส่วนของมันนะ ถึงจะล้มมันได้ พ่นหมอกควันสีดำมาครั้งหนึ่ง Ancient One โดนไป2ครั้ง เกือบหมดหลอด โดนทุบอีกหนึ่งทีจะฟาดคืนแต่มันชักมือกลับไวมาก ทำท่าจะตบ Ancient One ทำไง กิ้งหลบไปครั้งหนึ่ง จะวิ่งเข้าไปตีแต่ มันเอามือไปข้างล่างตลอดเลย ปัดหนึ่งครั้ง เอามือไว้ข้างล่าง ซึ่งข้างล่างเราลงไปไม่ได้นะ มันจะเสียเลือดเยอะ ทุบมาหนึ่งที Ancient One ทุบคืนไม่ได้ไป2ครั้ง ทำท่าเหมือนจะพ่นควัน ทำไง กิ้งหลบไปครั้งหนึ่ง ถ้าหากโชคดีมันก็จะ พ่นควันน้อยหน่อย แต่ถ้าโชคร้ายก็ท่านี้ก็จะ สุ่มมาเจอบ่อย ก็ตามสเต็ป ทุบ ปีน Ancient One กิ้งมาจังหวะนี้ฟาดไปหนึ่งที ฟาดไป2ที แต่เหมือนจะติดกระดูกครับผม ทุบมากิ้งหลบได้ ฟาดไปอีกหนึ่งครั้ง 2ครั้ง กำไลแตกไป1อัน เหลือกำไลสุดท้ายแล้วฮะ Ancient One ชาร์จมา แต่ไม่ได้ตี เหมือนมันจะปีนต่อ สุดทางแล้ว Ancient One รีบทุบก่อนที่มันจะพ่นควันออกมา เรียบร้อย Ancient One เป็นฝ่ายชนะไป ชี้ลงข้างล่างแล้วบอกกลับไปนอนซะ เนี่ยเป็นภาพที่ให้ดูว่า damage มันรุนแรงขนาดไหน มันชักมือกลับฟาด แล้วมันก็จะคลานขึ้นนะครับ ถ้ามันคลานขึ้นจังหวะนี้คือตายแน่นอนนะ แบบนี้เลย 2 วิเท่านั้นเอง มากันที่อันดับที่ 21 กันนะ อะไรอยู่ข้างในม่านครับ มันคือม็อบของจอมเวทนะ Icon of the Deep ครับ ฟาดไปที่ตัวที่มีเฉพาะวิญญาณสีแดงเท่านั้นนะ ถึงเลือดมันจะลด 2 ทีร่วง วิ่งเข้าไปฟาดอีก2ทีครับ ฟาดด้วยไม้คู่ใจของเขา โดนไฟไป1ครั้งแต่ก็ยังไม่สะทกสะท้านฟาดตัวเกะกะออกไปครับเซทั้งหมด เข้าไปฟาดได้2ทีร่วง โดนฟาดด้วยคาถาเวท จังหวะนี้วิ่งเข้าไปข้างหลังฟาดไป2ทีครับถึงกับร้องจ้า เราก็โดนด้วย มันเยอะจริงๆโดนไฟไป1ที เริ่มวากแล้ว เริ่มวากแสดงว่าเข้าเฟส2ตีตัวเกะกะออกไป ผู้คุ้มกันมันเยอะมากถึงกับแหลก ระเบิดพลัง2ครั้งติดหายไปครึ่งหนึ่ง ฟาดไว้ พยายามฟาดตัวจริงมันให้ได้ก่อนที่เราจะถูกสาปซะเองฮะ ฟาดไป ฟาดไม่ยั้งเอเชียนวันจังหวะนี้ฟาดไม่ยั้งจริงๆฟาดติด แต่ก็ยังทนฟาดอยู่ stamina หมดครับ ฟาดเข้าไปแต่รู้สึกว่าเลือดมันเด้งนะ ฟาดมันไม่ล้มครับ จังหวะนี้เอเชียนวันโดนลุมตีต้องหนีแล้วฮะ อยู่ไม่ได้แล้ว มันส่งเวทขึ้นไปบนฟ้าพยายามที่จะสาบเราโดนไฟรัวๆหน้าสั่นกันไปทีครับ ตัวเกะกะมาทีครับ กะจะเข้าไปตีแต่ไม่ได้ฟาดเปิดทางแต่โดนดีดออกมาครับจังหวะนี้จะทันหรือเปล่าเต็มหลอดคือแพ้ครับ ฟาดจบแมตช์ มากันที่อันดับที่20ตัวนี้จะเป็นต้นไม้ประหลาดที่อยู่ใน Undead Settlement นะ มองขึ้นไปเช็ครอบๆก่อน ฟาดด้านหลังไป2ที ฟาดตาแดงนี่จะอึดเป็นพิเศษนะ ฟาดแต่วืดกิ้งหลบแทน เอาไงครับ ฟาดไป1ที2ที3ที4ทีมันอึดมากจริงๆ1ที2ที3ที Boss ตัวนี้จะเป็น Boss ลำดับที่3ที่จะพบได้นะในเกม Dark Souls 3 นี้ ถ้าเราไม่เดินข้ามผ่าน ห้องนี้ไปซะก่อนนะ สามารถเดินผ่านไป จากที่นี่ได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องเจอตัวนี้แต่ถ้าไม่เจอมันก็ ไม่ได้นะ เพราะยังไงเราก็มาเพื่อปราบ Boss ให้หมดอยู่แล้วนะครับ ฟาดเข้าไปแต่โดนสวนนะโดนลูกกระจอกสวนมือมันจะทุบมากิ้งหลบไปก่อน ฟาดไปที่เข่าของมันครับ3ครั้งแต่โดนแทงครับ หมุนทีหนึ่ง เลือดหายไปหนึ่งครึ่ง 25% ฟาดแต่ รู้สึกว่า บางทีถ้ามันก้มมากเกินไป ก็ตีไม่เข้า stamina หมด กระทืบไปหนึ่งทีถึงกับจุก กิ้งลงมาเติมเลือดก่อน ฟาดโดนทุบไหมหลบได้อยู่นะ Ancient One จังหวะนี้ฟาดเข้าไป2ที ร้องจ้า ตีไป1 2 3ที ขาสะบัด พยายามจะเข้าไปที่หลังแต่เห็นว่ามันล็อกอยู่ มันกระโดดทับตัวตัวเอง พื้นถึงกับทรุดเลยทีเดียว อะไรโผล่ขึ้นมามีมือโผล่ขึ้นมาทำท่าจะจับ Ancient One กิ้งหลบก่อนจังหวะนี้ เห็นที่มือก็ถือโอกาสตีที่มือก่อนเลย ตีอีกครั้งแต่ติดไม้ ตีอีกทีหนึ่งโอเค ตีมือ โดนทุบไปครั้งหนึ่งแรงมากๆหมุนตัวอีกครั้งหนึ่งแรงเหมือนกัน ดื่มเลือดไป2อึก ทำท่าจะจับ Ancient One กิ้งหลบไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ติดขาเสียจังหวะมาก ฟาดไป1ครั้ง2ครั้ง รู้สึกมีผลนะแล้วหล่นลงมาฟาดมือ2 3 พูดไปครั้งนึง โดนจับได้นี่ เลือดหายไปเป็นครึ่ง ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ Ancient One จะตายแล้วจังหวะนี้ มือทุบลงไปมันจะหมุนอีกครั้ง Ancient One เลือดจะหมดแล้วจังหวะนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปขึ้นอยู่กับเวลานะ Ancient One ตีหลังก่อนนะถ้าหน้าไม่ได้2ที แต่มันอยู่สูงเกินไปจริงๆเอื้อมไม่ถึง วิ่งเข้าไปขณะที่มันลุกขึ้นมา2ที แล้วมันก็กระโดดใส่ โอ้โห เลือดจะหมดแล้ว โดนกดที่พื้นด้วยไม่ไหวจริงๆต้องถอยมาตั้งหลักก่อน ล้มตัวลงนอนหลบได้ Ancient One เลือดจะหมดเต็มทีฟาดไปแล้วยอมลงให้สักที แต่เลือดก็ยังเหลือเยอะอยู่ ฟาดไปทุบแน่โชคดีรอดไปได้หมุน1ที ไม่โดน พยายามหาที่ฟาดนะ ทำท่าจะจับถอยก่อนเลย ฟาดไปติดไม้1ที2ที3ที4ทีไม่ยอมให้จริงๆ5ที ไม่แตะนะ6ที7ที ทำท่าเหมือนจะหมดแต่ไม่ยอมหมดตีไปที่มือ2ครั้งก่อนที่ จะเป็นฝ่ายชนะไป เอเชียนวันเลือดเหลือแค่นิดเดียวจริงๆ มากันที่อันดับที่ 19 ตัวนี้จะเป็นคริสตัลเสกนะ เป็นจอมเวทสวมหมวกใบใหญ่ เวทที่เขาใช้ก็จะเป็นเวทโฮมมิ่ง ใช้เวทดาบฟาด คาถาฟาดไป เราฟาดคืนบ้างแต่เขาหนีไปก่อน ดื่มเลือดนะ พยายามหาจุดเกิดของเขาใหม่นะ จะได้ไม่เสียเวลา กิ้งหลบไปโดนฟาด2ทีรู้ว่ามี3ถอยก่อนนะ ฟาดคืนบ้างละ3ที4ที เกือบครึ่ง ชาร์จพลังเลยฮะไม่รู้จะออกมากี่ตัวยังตัวเดียวก่อนนะ เสกเวทขึ้นไปฟาด1ที2ที3ที เพลงเปลี่ยนเข้าเฟส2แน่นอนโผล่ขึ้นมา เจอตัวไหนฟาดไปก่อน ลดปริมาณการใช้เวทเพราะมันเป็นร่างโคลนด้วย ถ้าไม่ จัดการหรือยืนที่มีที่กำบังก็ คือเละเป็นขี้ครับ กิ้งหลบไปใช่มันจังหวะนี้โดนฟาดอีกทีฟาดไม่หยุดเลยนะจังหวะนี้ ใช่มันโดนฟาดคืน เสริมพลังเพื่อความเร็ว โชคดีนะไอเช่นวันเจอตัวจริงเข้าก่อนฟาดไป3ทีถึงกับ หยุดการอาละวาดของเขาได้ กระโดดดีใจไปครั้งนึง มากันที่อันดับที่18นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของ Old Demon King ตีวืดไป3ทีครับเอเชียมาเขินนิดหน่อยเข้าไปตี2ทีกิ้งหลบครับ โดนพ่นไฟจนได้ ตีเข้าไป ทุกครั้งที่ตีรู้สึกเหมือน เอาไม้ฟาดไปที่หินแข็งๆก้อนใหญ่ๆครับ ฟาดไปที่ขาครับ มันเอาจริงแล้วไฟลุกขึ้นทั้งตัว เราฟาดคืน 2-3 ครั้ง กิ้งหลบไปจังหวะนี้ ฟาดไปที่ขาไม่หยุด เอเชียนวันหยุดไหมเอเชียนวันไม่หยุดถึงกับเซ จังหวะนี้ ต้องรีบจบให้ไวที่สุดนะนี่คือคำเตือน เป็น Boss ที่ ถ้าโดนไฟบางท่ามันเข้าไปแล้วนี่ถึงกับจุกได้เลย มันจะมีลูกไฟที่เป็นอุกกาบาตด้วยนะ แต่รู้สึกแมปนี้จะไม่เจอโดนกระแทกไป1ที ทุบพื้นฟาดไปที่ขา เซ นี่เอเชียวันหยุดไว้ก่อนนะ อยากเห็นท่าพิเศษของมันเรียบร้อยได้เห็นจริงๆ หายไปเป็นคืบ พยายามจะดูว่ามีท่าอะไรขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องไปปิดบัญชีให้เรียบร้อย สำหรับ part แรกนี้นะ ก็จะมีด้วยกันตั้งแต่อันดับที่ 23 ถึง 18 เนาะ ครั้งต่อไปก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตาม ผลงานของช่องนี้ต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ